ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ หรือ follower นะ ใน TikTok เนาะด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าคลิปได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้ทุกคนกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานด้วยบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนลงทะเบียนกันเสร็จแล้วเนาะก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอด follower นะคะใน TikTok เนาะ ก็เลือกที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการค่ะ เป็นเพิ่มยอดผู้ติดตามนะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งเรทราคาบอกให้นะคะคำนี่นะคะ ก็สามารถที่จะมาเลื่อนดูกันได้เลยเนาะ อ่ะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วเนาะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไป copy ลิงก์หน้าโปรไฟล์เออหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรานะคะ ให้เรานำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการเนาะขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราก็คือค่อนข้างนานนิดนึงนะ แต่ความจริงอาจจะไม่นานก็ได้นะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่หกบาทนะคะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาแท็บเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงินช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้เลือกถึงสามช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกนะคะ ก็คือการสแกน คิว อาร์ Code Wallet ทุกธนาคารเนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะช่องทางที่สอง ซองอังเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำ สิบ บาทสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ True Money Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทขึ้นไปได้เลย เมื่อเราใส่ยอดเงินเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยเนาะ ต่อมาในส่วนของบริการก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok นะคะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะ มีราคาต่อยอด หนึ่งพัน คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยแจ้งให้ด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะ ก็จะมีทั้งนี้เลยค่ะ รหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือสถานะออเดอร์แจ้งขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ลิงก์ตรงนี้สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยว่าเป็นลิงก์ TikTok ที่เราได้ต้องการเพิ่มยอดหรือเปล่าก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เนาะ อ่ะต่อมานะคะในส่วนของตัวช่วยเหลือเนาะเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อการชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะหากพบปัญหาด้านไหนก็สามารถที่จะแจ้งแอดมินผ่านช่องทางนี้ได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะ และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะการแนะนำเพื่อนเนาะเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะจากขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้งานแล้วเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามอยู่ที่สามสิบนะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ นี่นะคะหลังจากที่เรารียอดของเราขยับขึ้นมาเป็นสามสิบสามแล้วนะคะก็ถือว่าขึ้นมาแล้วนะคะสามคนแต่ถ้าเกิดเรารอไปอีกสักพักหนึ่งหรือว่าตามระยะเวลาที่มันกำหนดก็น่าจะครบตามจำนวนที่เราต้องการเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้แล้วนะคะสามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ